โยกโยกโยก
ใส่ปูค่ะปูอยู่ใส่ กินปูพร้อมบ่ค่ะ อ๋อใส่ปู นั่นละ จบแล้วบ่ค่ะ เห็นไหมก็ปูว่าปูสีอย่างนั้น สีอย่าง สีดำกับสีอะไร สีดำสีอย่าง สีอย่างค่ะ ไปบ่ค่ะ ไปแล้วสวยๆอ้าว
อ่าทำท่าลูกทำท่าโยกค่ะโยกเคลื่อนไหวหน่อยค่ะ
โอ้ยแกขาด
อ่าเคลื่อนไหวค่ะออกาศคิตตี้ เช้าเกาะไพเราะสนอจับใจ อ่ะร้องด้วยลูกร้องด้วย หาดทรายลังคืนคืน ลังคืนคืน รำระบำชาวเกาะ สนอจับใจ หลังไหลร้องด้วยลูกร้องด้วย หาดทรายดังคืนคืนกระทบหาดทรายดังคืนคืน สวยค่ะสวย
ไปหมันจะสวยสวยเด้อ ไปหมันก็ให้สวย
ค่ะก่อนก่อนก่อน อู้นี่น่ะจะลำสวยแท้
สวยมากค่ะเยี่ยมเลย
หอมหอม
อาโยกค่ะโยกโยกค่ะน้องเกด กัปตันโยกหน่อยลูก สวยค่ะน้องบอมสวยมากเลย โอ้ยน่ารักทุกคนเลยค่ะ อ่ะร้องด้วยร้องด้วยลูก กระทบหาดทรายรังคืนคืน อ่าสวยค่ะสวยน้องขิงโยกลูกโยก เออ อ่าโยกค่ะโยกกัปตัน ออกาศยิ้มด้วยยิ้มด้วย บ๊ายบาย